ครับ และปัญหาอยู่ครับปัญหาที่แท้จริงอยู่ข้างหน้านี่เองครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ขอ bonus time แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ครับ ปัญหาอยู่ข้างหน้าครับ คือหลุมนั่นเอง เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวจะให้ดู อืมนะมาถึงจุดจุดนี้ได้ได้สามล้านสามเป็นไงล่ะ มาดูครับ ตอนนี้เดี๋ยวถลายไปนี่ครับ จุดนี้เลยนะครับ ใครตกต้องมีคนตกบ่อยแน่ๆเลย จุดเมื่อกี้นี้ เดี๋ยว replay ให้ดูใหม่ดิ นี่นี่นี่ดูนะครับ ดูนะครับ แบบ slow motion แบบเฉียดตูดไปนิดเดียวทำได้ยังไง หลายคนบอกว่าให้ใช้ตัวนินจาครับพี่ ใช้ใช้ตัวนินจาก็ไม่ถึงสิครับ มันกระโดดได้จริงแต่มัน มันไม่คุ้มอ่ะ ต้องใช้ตัววิ่งผลัดอ่ะ อันนี้มันใช้แค่ตัวเดียวเลย แล้วก็ไม่เสียเลือดด้วยนะครับ กระโดดสอง step อันนี้จำไว้ น่าจะเป็นปัญหาหลายๆคนนะ ปัญหาผมเลยแหละ ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย ผมงงมากนะครับ ผมก็ลองมาใช้ดูจากคอมเมนต์ต่างๆ ก็ขอขอบขอขอบคุณนะครับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย ที่บอกกันมาก็ลองใช้ได้ผลครับ อันนี้ได้ห้าล้านสองครับ ดู เป็นไง